งามคักพี่น้อง มื้อนี้ข้อยบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง ข้อยไปเจอเขาเจ้าตัดป่า ข้อยเลยบ่ได้ถ่ายคลิป ป๊าด หม่องนี้คืองามแท้ พี่น้องเบิ่ง งามคัก ข้อยได้เห็ดหลายเด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้ถ่ายคลิป ข้อยมัวแต่เสียใจอยู่ อันเขาเจ้าตัดป่าเห็ดหลายโพดแหม ข้อยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ข้อยมาถ่ายนิดๆหน่อยๆ โอ้ยเนาะ น้ำมูกก็ไหล เจ้าตัดป่าใหม่คัก ตัดป่าใหม่แน่ เฮ้ย มื้อนี้เก็บเห็ดบ่มีความสุขเด้อพี่น้อง ไปเจอเขาเจ้าตัดป่าใหม่ไง ไปเบิ่งพี่น้อง ข้อยเก็บเห็ด ข้อยเก็บแบบบ่ถ่ายคลิปอะ เสียใจหลายพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตัดป่าเห็ดคักแน่แหม ป๊าด พ่อใหญ่ ได้หลายคัก งามอีกต่างหาก กลับ กลับ กลับพี่น้อง พ่อใหญ่บอกกลับบ้าน เบิ่งเนี่ย เห็ด โอ้ย พี่น้องก็บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อรอบนี้ เพราะว่าฟ้าวเก็บ เสียใจหลาย ป่าอันเห็ดโดนตัดคักตัดแน่พี่น้อง กลับบ้านพี่น้องกลับบ้าน ได้หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอก สิไปตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
Sandok, sandok.
สันดอก สันดอก <laughs> สันดอกหยัง พี่น้องสรุปป่าเห็ด ที่เขาตัดต้นไม้หลายๆ อะ สรุปสามป่าเป็นฝรั่งเพิ่นซื้อป่าเห็ดเพื่อตัดต้นไม้ไปขาย ต่อไปข้อยก็สิเข้าป่านั้นบ่ได้เลยพี่น้อง จากเคยปั่นไป 10 นาที ต่อไปก็สิไปป่าไกลๆ ปั่นไปประมาณเกือบ 20 นาทีจั่งสิฮอดป่าเห็ดนะพี่น้อง ข้อยสิได้เซาเฮ็ดคลิปละมั้งบัดทีนี้ ป่ามันไกลเลยพี่น้อง ข้อยก็บ่กล้าไปผู้เดียวนำ สรุปแถวบ้านเขาเจ้าซื้อป่าเห็ดสามป่า ตัดต้นไม้ขายเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปป่าหลายมื้อ ไปเจอป่าแล้ว โอ้ย เสียใจคักพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวกลับ บ่ได้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปนิดหน่อยอะพี่น้อง มาสรุปให้พี่น้องฟังว่า เป็นหยังเขาเจ้าคือตัดป่าคักแท้ สรุปฝรั่งซื้อป่าเห็ด เอาอันต้นไม้ไปขายเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยละเสียใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แหม ฮู้ข่าวแล้วพ่อใหญ่เพิ่นไปถามหมู่เพิ่นว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือตัดคักแท้ เขาเจ้าซื้อป่าตัดต้นไม้ไปขายพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเขาเจ้าซื้อ สรุป ต่อไปข้อยก็สิได้ไปป่าไกลๆ พุ้นละ เสียใจหลายจนบ่เก็บเห็ด บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ว่ามาตัดขานิดหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ายังสิไปถ่ายคลิปป่าใหม่ ก็สิได้ปั่นจักรยานไปไกลอยู่เด้พี่น้อง ประมาณเกือบ 20 นาทีพุ้นละ จั่งสิได้ฮอดป่าเห็ดที่แถวบ้านบ่มีสิทธิ์เข้าไปแล้วพี่น้อง เป็นป่าอันที่เขาซื้อ เป็นป่าสงวนของฝรั่งแล้ว สามสี่ป่าเขาเจ้าตัดต้นไม้เบิด เฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาก็ไป สองสามมื้อบ่ได้ไปป่า พอไปก็เป็นป่าของฝรั่งแล้ว เฮาบ่สามารถเข้าไปได้แล้วพี่น้องเอ้ย เสียใจอีหลีเด้พี่น้อง เพิ่งฮู้ข่าวแหม ตัดขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้แต่ดอกงามๆ เหลืองทองอร่าม อันนี้ข้อยก็สิเอาไปปล่อยปลาพี่น้องอื่น โอ้ย เสียใจคักพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตัดป่าเห็ดแหม ข้อยสิไปเก็บไสละบาดเนี่ย มันมีหม่องอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันไกลแหม ป่ามันเงียบนำ เบิ่งดอกเห็ดแหม เฮ้ย จากปั่นจักรยานไป 10 กิโล เอ้ย 10 นาที กลายเป็น 20 นาที ยังสิฮอดป่าเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ป่าบ้านเขาบ่แม่นป่าบ้านเฮา ฝรั่งเขาซื้อก็มีสิทธิ์ของเขาที่เฮาจะบ่สามารถเข้าไปได้แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย สิได้เซาเฮ็ดคลิปบ่น้อ น้อ น้อ บาดนี้น้อ พี่น้อง เขาเจ้าตัดป่าเห็ดเบิดเอาโลดแหม ป่าใกล้ๆ แถวๆ บ้านนี่บ่เหลือแล้ว เขาเจ้าตัดใหม่ๆ เลยพี่น้องเนี่ย ได้ยินเสียงบ่ เขาเจ้ากำลังตัดอีกป่านั่น โอ้ย บ่เหลือแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ด บ่ได้เก็บละปีนี้ เห็ดเผิ้งหวาน รอบสองนี่คือสิบ่ได้เก็บนำหมู่แล้วพี่น้องจะเบิ่ง ก็ตัดคักตัดแน่เด้พี่น้อง ก็ตัดเกลี้ยงเลยแหม เห็ดบ่เกิดเด้นี่ ต้องรอ 2-3 ปีพุ้นเด้อพี่น้อง เห็ดจั่งสิเกิดบาดเนี่ย ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เขาเจ้ากำลังตัด โอ้ยเนาะ เนี่ย แถวนี้เขาเจ้าสิตัดเบิด เขาเจ้ากำลังตัดอยู่ข้างใน พี่น้องได้ยินเสียงบ่ เรียบร้อย เรียบร้อยเป็นหน้ากองเลยพี่น้องเอ้ย ป่าแถวบ้านข่อยนี่ล่ะ สิได้ไปหาป่าใหม่แล้วเด้บาดนี่ โอ้ย ตัดอีหยังก็ดอกกระเดียแท้เนาะ พ่อใหญ่เอ้ย ห่าแดกดากเอ้ย กำลังตัดอยู่นะ บ่เหลือซากละป่าเห็ดข่อย ข่อยสิไปเก็บไสละบัดนี้พี่น้อง ตัดคักตัดแน่แท้ละบาดเนี่ย โอ้ยเนาะ ห่ามันนี่
Güey.
เขาเจ้าตัดเบิดทุกหม่องพ่อใหญ่ Very sad เนาะ
Kurwa, angry.
ตัดเบิดแม้ป่าเห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลย ตัดเบิดพี่น้องเอ้ย บ่เหลือซากเลยบาดเนี่ย พี่น้องสภาพป่า บ่ได้มา 2-3 มื้อ บ่เหลือซากแล้วเขาเจ้าตัดถิ่มเบิด ตาย ป่าเห็ดมันปูเลยเนี่ย เขาเจ้าตัดเรียบร้อยเบิดเลยพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 <laughs> ว้าว you have, you have, no, and you? Wow, โอ้ย beautiful. โอ้ <laughs> But everywhere ก็ put everywhere. โอ้ him cut all. Everywhere. เบิ่งแน่ เขาเจ้าตัดใหม่ๆเลย ป่าเห็ดมันปูเลยนี่ บ่เหลือหยังเลย ตายแล้ว เบิ่ง ตัดใหม่ๆเลย โอ้ย สิไปหาเห็ดทางไหนละบาดเนี่ย โอ้ย เขาเจ้าตัดเรียบร้อยเบิดเลยพี่น้อง เบิ่งป่าเห็ด ป่าเห็ดมันปู โอ้ย โอ้ โอ้ย ไปหาเห็ดไสละบาดเนี่ย โอ้ย ตาย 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 คือเฮ็ดแนวนี้ละบาดเนี่ย โอ้ย ตายเลยพี่น้อง ป่าเห็ดข่อย โอ้ย โอ้ย ตาย บ่เหลือซาก